สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนสวยๆ สวนทุเรียนอยู่จังหวัดระยองค่ะ สวนทุเรียนมีเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ค่ะ เป็นโฉนดนสสี่จ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ มีทุเรียนทั้งหมด หนึ่งพัน ต้นค่ะ มีทุเรียนอยู่ สาม รุ่น รุ่นที่หนึ่ง อายุ สิบ ปี มี สามร้อย ต้นค่ะ ทุเรียนต้นใหญ่เก็บผลผลิตขายต่อได้เลยค่ะ รุ่นที่สอง อายุ ห้า ปี มี สามร้อย ต้น ปีหน้าให้ผลผลิตทุกต้นค่ะ รุ่นที่สาม อายุ หนึ่ง ปี มี สี่ร้อย ต้นค่ะ และก็มีมังคุดอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นค่ะ อายุ สามสิบ ปี ต้นใหญ่ให้ลูกดกมากเลยค่ะ มีสระน้ำอยู่สามสระค่ะ แล้วก็มีแหล่งน้ำอยู่สองแห่งค่ะ ที่ดินติดคลองน้ำทั้งสี่ด้านค่ะ ด้านหลังติดคลองชลประทานขนาดใหญ่ค่ะ น้ำดีไม่เคยขาดไม่เคยแห้งค่ะ และน้ำก็ไม่เคยท่วมค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลัง เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ ใกล้ชุมชน หมู่บ้าน ตลาด ร้านค้า และแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกมากเลยค่ะ
ทุเรียนเขาสวยอยู่นะเนี่ยเนาะ อืม
ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต แยกจากถนนสุขุมวิทประมาณ สามกิโลเมตรค่ะ
ตัดยอดหมดแล้ว
เหมาะทำบ้านพักวัยเกษียณค่ะ หรือทำบ้านพักรีสอร์ท เป็นที่เที่ยวที่กินผลไม้ก็ได้ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ค่ะ
ฝั่งนู้นด้วยไหมคะ
สนใจโทร ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์แปด สี่แปดเจ็ดห้า และ ศูนย์หกห้า สามหนึ่งแปด เก้าสามแปดเจ็ด ค่ะ
โอ้ทุเรียนเราได้นะป้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนกำลังสาวเลยอะ โอ้อันนี้คลองเนาะ อันนี้คลองไหมอ่ะ โอ้เดี๋ยว